D E M A เออเออเดี๋ยวส่งให้พี่ด้วยนะ
ไม่
เราจะใช้ EMA สองตัว
ไม่
เราจะใช้ EMA สองตัว แล้วเราจะเทรดใน time frame M15 นะครับ เทรดทองก็ได้เทรด
EMA สองตัว
คริปโตก็ได้ อะไรนะ เออเออจะนอนแล้วเหรอไม่ทำขนม2 วัน อ๋อ โอเค ได้ เราก็คือว่าไอ้ตัวเนี้ยสามารถเอาไป backtest ได้เลยทั้งคริปโต ทั้ง DE ทั้งทอง แต่ว่าเราจะเล่นใน time frame 15 นาทีนะครับ EMA ตัวแรกก็คือชื่อมันก็ชื่อว่า ตัวนี้ครับ ตัวเดี๋ยวนะ หาก่อน อันไหนอะเยอะจัง
กำลังจะแซวติดดาวเยอะเลยนะ
ไม่ใช่ของผมเนี่ย
ของพี่ทิพย์
ของพี่ทิพย์
ใช่
ของพี่ทิพย์โหผมแล้วเยอะจัดตัวนี้ครับพี่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเขียนให้เดี๋ยวจะได้พิมพ์กันเนาะผมแคปรูปก่อน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้หนึ่งตัวครับพิมพ์ติดพิมพ์เข้าไว้ได้เลยครับ เอากราฟทองเนาะเดี๋ยวเราไปดูทองกันก่อนนะครับ โอเค ไอ้ตัวเนี้ยเราจะพิมพ์ A A F L I มันก็ขึ้นแล้วครับ ไม่ต้องพิมพ์ทั้งหมด
นางฟ้า attack ตามลาย indicator
อะไรอะไรเหรอ
โอ้ แปลชื่อ indicator อยู่พี่
โอ้มันต้องแปลมันขนาดนั้นเลย
นางฟ้าตามติดเส้น indicator
นางฟ้าตามติดเส้น indicator ด้วย โอเค เสร็จกันแล้วบอกนะครับ เดี๋ยวเราต้องตั้งค่านิดนึงพี่เอคือใครอ่ะ ไม่บอกด้วย
ไม่รู้อ่ะเขาบอกว่าเป็นครับด้วยอะ
ครับพี่เทพ
อ๋อ น้องแต้มเหรอ
อ๋อพี่แต้มเหรอ
เอาไม่ใช่ แต่เสียงน้องแต้มนะ ใครอ่ะ
ใช่เสียงพี่แต้มไม่มีเสียงคนอื่นนะ
สรุป น้องแต้มแหละ สงสัยจะขึ้น
ใช่เหรอ
เฮ้ย
อ๋อ พี่นี่สวัสดีครับพี่ โอ้โห พี่ซุ้ม
เออจริง
โอ้ยหายไปไหนวะเนี่ย
พี่เทพรู้ได้ไงอ่ะ
พี่ซุ้ม หนุ่มไร่อ้อย
โอ้ผมจำเสียงได้ผมจำเสียงได้พี่โอ๊ต
อ๋อโอ๊ตเหรอเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หายหน้าหายตาด
สวัสีดีค่ะพี่โอ
ครับ
โอ้
ซุ้ม
ย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
ผมติดตาม TikTok อยู่โธ่
มี TikTok ด้วยเหรอไม่มี
ผมเป็น FC
TikTok นะไม่มี TikTok นะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เก็บ
ไอ้นี่ story พูดผิด story
อ๋อ
ผมติดตามอยู่จะให้พี่โอ๊ตสอนให้อยู่เนี่ย
ยังยังมั่วๆอยู่เลยพี่เทพ
อันนี้ไม่มีอะไรนะพี่โอ๊ตเอาไว้เผื่อเอาลองเอาไป backtest เอาไว้เล่นเล่นเล่นแบบว่า
ครับ
เจออย่างเงี้ยก็เล่น
ครับครับเดี๋ยวลองดูลองดู
ครับ ครับพี่ โอเคเสร็จกันหรือยังจะได้ไปต่อ
เสร็จเสร็จ
ขึ้นแล้วเนาะเสร็จกันแล้วนะ
อืม
ไปต่อแล้วนะครับ
อืม
เอ้ยไม่ต้องบันทึกสิคราวนี้เรามาตั้งค่ามันมั่งเอาที่ไอ้ FLI ก่อนนะครับ กดเข้าไปในเฟืองเนาะ เราเข้าไปที่ข้อมูล จะเห็นว่าไอ้เลข2อะ เลข2นะครับ ของพี่ๆอะต้องเปลี่ยน เห็นไหมเปลี่ยนเป็นเลข2ได้เลยครับ ติ๊กตามนี้ได้เลย ยังไม่เสร็จบอกนะจะได้ ทวนให้ใหม่ โอเคเสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วขอ feedback ด้วย
เสร็จแล้ว
โอเคอันนี้ก็ตั้งแค่ค่าเดียวครับนอกนั้นก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลยเหมือนเดิมเนาะ โอเคอันนี้เสร็จแล้วคราวนี้ลงไปอันล่างมั่ง AAAFLI นะไปกดที่เฟืองนะครับ แล้วก็มาที่รูปแบบเนาะแล้วก็ไปติ๊กเอาลูกศรที่ bar color ออกครับ โอเคแล้วก็กดตกลงมีประมาณนี้เองเราจะเห็นของที่มันเพิ่มมาก็คือที่กราฟจะมีเส้นเนาะมีเส้น สีน้ำเงินกับเส้นสีแดง นะครับแล้วที่ indicator ข้างล่างก็คือมี buy มี sell มี red มี buy มี red มี add เนาะไอ้ที่เราจะโฟกัสเราจะโฟกัสแต่ add อย่างเดียวนะครับนอกนั้นเราไม่โฟกัสเลยเราโฟกัสแค่ add อย่างเดียว เนาะ โอเคคราวนี้เราเล่นยังไงนะครับสมมุติ อันนี้ทันไหมครับถึงตรงนี้ทันแล้วทันอยู่เนาะเราเล่นเฉพาะ time frame 15 นาทีก่อน นะครับสามารถเอาไป backtest time frame อื่นได้ไหมได้แต่ว่าต้องรอไป backtest ก่อนนะครับ ก็คือ สมมุติว่าเราเห็นว่ามันเป็นเส้นแดงเนาะมันเป็นแดงแสดงว่า แรง sell มานะครับอันที่หนึ่งข้อที่หนึ่งก็คือต้องมีเป็นเส้นแดงถ้าเราจะ sell นะต้องเป็นเส้นแดงอันที่สองเราจะรอจนกว่า add จะขึ้นครับ ตรงนี้ add ขึ้นเนาะ เห็นไหมครับ add ข้างล่างแล้วก็ขึ้นไปดูพอ add ขึ้นเนาะไอ้แท่งเนี่ยมันต้องเป็นแท่งสีแดง นะครับ ทวนใหม่ก็คือข้อที่หนึ่งถ้าเราจะ sell ไอ้เส้นข้างบนต้องเป็นเส้นสีแดง ข้อที่สอง add ขึ้นเมื่อไหร่จะเป็นสีแดงหรือสีน้ำเงินก็ได้ นะครับ แต่ข้อที่สามแท่งเทียนต้องปิดเป็นแท่งสีแดงเท่านั้น นะครับทันเนาะโอเค คราวนี้ต่อก็คือพอแท่งเนี้ยไอ้ที่มันตรงกับ add อะ ปิดเมื่อไหร่เรา sell เลยนะครับ แล้ว SL ของเราก็คือSL SL กดยังไง ผิด SL นะครับ คือปิดเมื่อไหร่เราเข้าเนาะ SL คือใต้ swing high เนาะบวกนิดหน่อย เสร็จแล้วก็ RR 1.5 ครับ แค่นี้เอง นะครับ อันนี้ก็หนึ่งอันแล้วเนาะ คราวนี้พอเราเล่นเสร็จเราก็ปล่อย add ขึ้นเมื่อไหร่ ขึ้นตรงนี้นะครับ เส้นยังเป็นเส้นแดงเนาะ แล้วก็มี add แล้วก็มีแท่งแดงปิด พอปิดปุ๊บเรา sell พอเรา sell ปุ๊บเราตั้ง RR เราตั้งกำไรก็คือปิดแท่งนี้เนาะ เราเข้าตรงนี้เพราะแท่งปิดอยู่ตรงนี้ โอเค RR เราใต้ swing high อันเนี้ยมัน SL เราไกลหน่อยนะครับ RR เราคือ 1.5 ประมาณนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเนาะ โอเค คราวนี้เส้นยังคงเป็นเส้นแดงอยู่เนาะ แต่ว่า add ขึ้นตรงนี้ แท่งดันเป็นแท่งเขียว เพราะฉะนั้นตรงนี้ add นี้เราไม่ได้เล่นนะครับ ใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้เส้นเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้ว เราจะหาจุด buy นี่ เหมือนเดิม เรารอให้มันมี add มี add เมื่อไหร่ เราจะ buy นะครับ พอเราเห็นว่าโอเค ตรงนี้มี add เนาะ แต่ว่าแท่งมันเป็นแท่งสีแดง เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้ buy เพราะว่าไม่ตรงเนาะ อันนี้เราไม่ได้ buy เพราะเป็นแท่งสีแดงนะครับ คราวนี้เราก็ไปต่อไม่ได้เล่น โอเค add ตรงนี้เป็นสีแดงเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีปัญหาก็คือถ้าเส้นสีน้ำเงิน add สีแดงเราก็ยังจะเล่น buy อยู่เนาะ พอจบแท่งเขียวปุ๊บ เราก็เข้าได้เลยเนาะ คราวนี้ถ้าเป็นไม้เนี้ยเราจะโดน SL อันนี้เราโดน SL 1นะ โอเค อันนี้ SL add นี้ SL เพราะเรา buy แต่เขาลง sell เนาะ คราวนี้เราก็ต่อ พอเรามาต่อมี add เพิ่มอีกแล้วตรงนี้ เส้นยังคงเป็นเส้นสีน้ำเงินอยู่นะครับ แล้ว add ขึ้นเนาะ แล้วก็เป็นแท่งเขียว เพราะฉะนั้นเราจะ buy ตัวนี้ จบแท่งนี้เรา buy ปุ๊บ จบแท่งนี้อยู่ตรงนี้ ผิด buy
ได้
คราวนี้ตมเราจะมาอยู่ใต้ swing low นี้ ตรงนี้นะครับ เนาะ เสร็จแล้ว TP ของเราก็คือ1ต่อ 1.5 เหมือนเดิม ตรงนี้ โอเค อันนี้เราก็ win อีกรอบหนึ่งเนาะเราก็รอต่อครับ จนอันนี้ยังเป็นเส้นสีน้ำเงินอยู่เนาะ เส้นสีน้ำเงินจนมี add ตรงนี้ต่อ เป็นแท่งสีเขียวเนาะ สีเขียว add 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 ตรงนี้สีเขียวปุ๊บพอปิดแท่งเรา อุ้ย เรา buy ขอ add ก่อน add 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 ตรงนี้สีเขียวเรา buy ตัวนี้นะครับ buy ตรงนี้เนาะ SL อยู่ใต้ swing low ตรงนี้นะครับ TP 1 ต่อ 1.5 ตรงนี้ โอเค คราวนี้ เราก็รอให้มัน TP แล้วเราก็ ออกเนาะเพราะฉะนั้นไอ้ไม้ล่าสุดเนี่ยเราจะได้เล่นมาถึงตรงนี้เลย ก็คือออก TP ตั้งแต่ราคาปัจจุบันเลย นะครับ ตรงนี้จริงๆ ราคาปัจจุบันตรงนี้ผมลองเล่นเนาะ ตรงนี้มี add ตรงนี้มี add เนาะ เส้นสีน้ำเงิน มี add แล้วก็ปิดแท่งเขียวนะครับ เข้าตรงนี้เนาะ SL ใต้ swing low อุ้ย อุ้ย สีแดงหาย ผมยังอยู่กันไหมอะ
อยู่
ตรงนี้นะ SL ใต้ swing low นี้เนาะ นะครับ TP 1 ต่อ 1.5โอเค เนาะทั้งหมดทั้งมวล โดน SL หนึ่งไม้เนาะ นอกนั้น TP นะครับ โอเค ประมาณนี้ไม่มีอะไรมีแค่นี้ แค่นี้ครับ แต่โอเคนะ ผมลองไปเล่น ลองไป test กับ DE ก็โอเค นะครับ แต่ว่าเพิ่งเริ่มเพิ่งลองเริ่มดูลองเอาไป backtest กันเนาะมี EMA 2ตัวตั้งกันทันเนาะนะครับ ประมาณนี้เลย จบแล้วจ้า ใครอัดอะน้องมิก
ไม่บอก
หรือน้องฝ้าย